อะไรก็ได้ เปรียบประดุจต่างฟ้าแต่ตะวันเดียวกันอืม เมื่อกลับจากพนาวัดก็ลูกก็ลงทะเบียนเรียน ดี โอ ยู วิชาสมาธิหนึ่ง สอง สาม สี่ จนคุ้นกับคำว่าศูนย์กลางกาย ทางเดินของใจฐานที่หนึ่งถึงเจ็ด ลูกจึงเริ่มใช้วิธีตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อสลับกับวิธีเดิม เมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าสี่เก้า ลูกก็ไปปฏิบัติธรรมที่พนาวัดเป็นครั้งที่สองที่จริงนี่เธอ เห็นองค์พระแล้วรักษาให้อยู่ไว้ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่เลย ให้นิ่งๆไว้อย่างเดียวแหละ แล้วถ้าอยากจะดูอสุภะอีกมันมีวิธีดูที่ ที่แตกต่างจากเดิมได้ ใช้องค์พระดูแล้วกรรมฐานสี่สิบนี่ห้านาที จบเลย กรรมฐานสี่สิบเนี่ย ห้านาทีเนี่ย แต่ใช้ ธรรมจักขุของธรรมกาย ญาณทัศนะธรรมกาย จะดูกสิณสิบรุดม้วนเดียวจบเลยกสิณมันจะขึ้นมาให้เห็น สิบ จะดูทีเดียวสิบหรือดูทีละอันสองสามสี่ เราคลิกได้ นี่ สแกนหาภาพได้ นี่ ไม่ยากหรอก สี่สิบอย่างเนี่ยสี่สิบวิธี ใช้เวลาห้านาทีเหลือเชื่อแต่ก็เป็นความจริง เพราะธรรมจักขุของธรรมกายจะเห็นได้รอบตัวทุกทิศเลย ซึ่งมันอัศจรรย์มันจะมีดวงตาที่ไหนที่เหมือนอย่างนั้นที่อยู่ณจุดเดียวกันและเห็นได้รอบทิศ ในทุกทิศทุกทาง เพราะฉะนั้นเราอยากจะ ศึกษาตรงไหนแหละ มันก็มันก็คลิกเข้าไป นึกนิดหนึ่ง แล้วมันก็พึบขึ้นมาเลย เราก็เรียงกันเราก็เลือกเลย จะดูอานาปานสติแปลว่าเอาสติจับลมให้มันหยุดให้มันนิ่งลมที่เข้าที่ออกที่เข้าออกให้มันนิ่ง พอลมหยุดใจก็หยุดไม่ก่อนไปหลังกันแล้วก็ดวงธรรมก็เกิดเดี๋ยวก็ไปเห็นองค์พระภายใน มันก็จะมองเห็นลมหายใจที่เข้า มันจะเห็นมันลมนะ ลมนะไม่ใช่อากาศนะ ที่เราหายใจทุกวันเราหายใจลมเข้าไปนะแต่เราคุ้นคำว่า หายใจเอาอากาศ ออกซิเจนแรงๆคายคาร์บอนไดออกไซด์เอาออกซิเจนเข้าไปในตัว มีหนูน้อยคนหนึ่ง ลูกสาวลูกสาว ตอนเล็กๆกำลังเรียนนักเรียนอนุบาลหกเจ็ดขวบมั้ง นั่งรถ มีคุณพ่อขับรถ พาไปส่งโรงเรียน คุณพ่อเป็นคุณหมอ เป็นนายแพทย์ ก็สอน ลูกไปเรื่อยนะ ลูกเพราะว่าคุณพ่ออ๋อในแพทย์ก็ต้องผ่านวิทยาศาสตร์อะไรมา ลูกลูก อากาศและลมอะไรพวกนี้มองไม่เห็นนะ พ่อไม่จริงหรอกเห็น พอลูกเห็นองค์พระภายใน บอกพ่อเห็นได้นะพ่อ ลมก็เห็นได้อากาศก็เห็นได้เอาหนักเข้าไปอีก อากาศแปลว่าช่องว่างๆช่องว่างๆที่ว่างๆซึ่งให้ลมผ่าน ดินน้ำลมไฟผ่านผ่าน แต่ละคุ้นคำว่าอากาศเราหายใจออกอากาศกันไปสูดอากาศเราก็จะคุ้นไม่ใช่นะจริงๆเราสูดลมนะ ลมเข้าไปเนี่ย ลมเข้าลมออก เวลา ถ้าใช้ตรงนี้มองเนี่ย มันจะเห็นลมเลย ลมหายใจแหละ มันจะไปตามฐานต่างๆเนี่ย จากปากช่องจมูกไปเรื่อย ไปสุดปลายลมก็อยู่ที่ฐานที่เจ็ด ตรงนั้นเห็นลมอ่ะ ถ้าใจละเอียดจะเห็นใสเป็นเพชรเลย เห็นลมที่เราหายใจเข้าไปมันเป็นเพชรเพราะนั้นใจจะดู สมถะสี่สิบห้าที่จบ นี้เราจะเอาแบบไหนล่ะ จะเอาแบบเริ่มต้นเรียน เนี่ยอย่างนี้ที่บอกว่าใช้วิธีสลับกับวิธีเดิมซึ่งน่าเสียดายเพราะ ตอนอยู่พนาวัดก็ได้องค์พระขึ้นมาแล้วแต่ไม่รักษา นี่จะไม่ได้รักษานะ ถ้ารักษาเอาไว้แล้วก็ ทุกอย่างง่าย พอเราเรียนตรงนี้ได้คราวนี้ก็ จะเรียนวิปัสสนาซึ่งแปลว่าการเห็นอย่างแจ่มแจ้ง วิเศษแตกต่างจากที่เห็นทั่วไป ก็ใช้อันเดียวกันเลยธรรมจักขุกญาณทัศนะ ของพระธรรมกายในตัว ตอนนั้นนะจะจะเรียนเรื่องขันธ์ห้า อายตนะสิบสองธาตุสิบแปดสี่ยี่สิบสองอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทแรงตามที่ตามหลักวิชาซึ่งครูไม่ใหญ่ ไม่อยากเอาเรื่อง หลักวิชานี่มาคุยอยากเอาง่ายๆเอาตรงนี้ให้มันได้ซะก่อน เอาหยุดนี่ให้มันได้ซะก่อนเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะมันถึงตอนนั้นเรียนกันด้วยภาพแล้ว ไม่ได้เรียนด้วยคำพูดหรือการอ่าน หรือการคิด แต่มันเรียนในระดับไม่ต้องคิดแล้วรู้เพราะไปมันเห็นแจ้ง ความรู้แจ้งก็จะเกิดขึ้น จะเป็นภาพขึ้นมาเรียนด้วยภาพ แล้วความรู้ก็เกิดขึ้นมา เมื่อเราเห็นนาฬิกา อ่านนาฬิกา อะไรต่างๆเหล่านี้ อันนี้ไม่ นี่เรียนด้วยภาพ อย่างเราไปเห็นมะม่วงมาแล้วว่าเราจะมาอธิบายให้ใครรู้ว่ามะม่วงรูปร่างไงเนี่ย มันสิยากมากนะ อาขนาดแตงโมกลมๆเนี่ย เห็นมาเนี่ยมาเล่าให้ฟังเนี่ยบอกให้คนไม่ได้ไปเห็นแตงโมที่ไม่เคยเห็นเนี่ยว่ามันมีรูปร่างนี้ ยังไม่ค่อยได้นะ เออพ่อเนี่ย ของหนูน้อยคนหนึ่งไปท้องนาเนี่ย แล้วกลับมาเล่าให้ลูกฟัง ว่าพ่อไปเห็นวัวกับควาย อยู่กลางท้องนา วัวเป็นไงพ่อเอาเอามันมีสี่ขาอ่ะแล้วควายก็สี่ วัว มันมีหางนะลูกอ่ะควายก็มี วัวมีเขานะลูกอ่ะแล้วควายมีอีกอ้าวแล้วกัน เห็นไหมจ๊ะว่า มันไม่ง่ายทีนี้ถ้าเอาลูกไปดูเลยเนี่ย ง่ายไหม จ้ะอ่ะนี่ไงวัวอ่ะนี่นี่นี่อ่ะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยอย่างงี้อย่างงี้ไง หืมมันง่ายไหม จ้ะ เรียนอย่างนี้คือเรียนด้วยภาพ เรียนด้วยภาพอย่างนี้มันจะง่ายมากเลย เพราะฉะนั้นไปทำหยุดนิ่งให้มันได้ซะก่อน สอนตลอดชาติไม่ให้ซ้ำวิชาเลย ยังไม่หมดเลย เพราะงั้นหลวงปู่ที่จะเรียนข้ามชาติต่อต่อต่อมันทำไมเลย มันต้องเรียนกันต่อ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 กันไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็เรียกว่าเรียนต่อ แต่ถ้าเรียนในโลกเขาเรียกว่าเรียนติดคือจะมากไปถึงด็อกเตอร์ ไม่รู้จะเรียนอะไรต่อแล้วติดแล้ว มันติดแงกอยู่ตรงนั้นนะ ถ้าจะเรียนต่อคือความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด นี่ มุ่งเข้าไปหยุดเข้าไปเรื่อยๆ หยุดนี่ว่าหยุดแล้ว เรายังมีความรู้ตรงณตรงนั้นว่ามีหยุดยิ่งกว่านี้อีก อยู่ข้างใน นิ่งอย่างนี้ว่านิ่งแล้วมันยังมีนิ่งกว่านี้อีกข้างในเนี่ย สว่างขนาดนี้ว่าสว่างแล้ว มันยังเห็นว่าไอ้ที่สว่างกว่านี้ก็มี สุขว่าสุขขนาดนี้สุขแล้ว มันยังมีที่สุขยิ่งกว่านี้มีมันจะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ดีไหมจ๊ะ นี่ไงเพราะฉะนั้นจะไปสลับเปลี่ยนวิธีเลยมันเสียเวลาแต่เพราะว่าเดี๋ยววันเวลามันจะผ่านไปเปล่าๆ ความตายก็ไม่มีนิมิตหมายเพราะฉะนั้น เมื่อมาถึงณตรงนี้แล้วเราข้ามขั้นตอนไปแล้วเรียนต่อไปเลยดีกว่า